างหนึ่งนะครับ ว่าจะทำยังไงให้ตอนทีเดียวแล้วได้เป็นสิบสิบกิ่งเลย นะครับ ไม่เสียพื้นที่ไม่เสียเวลามากนะครับ ผมก็จะทำแบบนี้นะครับ รวบแล้วก็วัดขนาดที่ สวัสดีครับ พบกับ chamnan Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมีสาระดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันนะครับ สาระดีๆที่ว่านี้ก็คือการขยายพันธุ์วัตถุดิบ ต้นไม้ที่เราจะเอามาทำ bonsai นะครับ วันนี้ก็จะมีสามต้นนะครับที่จะมาพูดถึงวันนี้นะครับ ก็ได้แก่ต้นนี้นะครับ เชอรี่แคะ แล้วก็จะเป็นต้นม่วงเจริญ ม่วงเจริญต้นนี้จะเป็นใบแคะนะครับ ต้นนี้นะครับม่วงเจริญ แล้วอีกต้นหนึ่งก็จะเป็นต้น บ๊วยน้ำนะครับ ก็จะมาพูดถึงวิธีการขยายพันธุ์แต่อาจจะไม่ได้ทำให้เพื่อนๆดูนะครับ จะพูดคร่าวๆว่า ผมมีวิธีการอย่างไร สำหรับเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะมีวิธีการ ที่แตกต่างกันไป อันนี้เป็นการนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ อาจจะเพิ่งจะ มีต้นไม้ชนิดนี้แล้วก็เพิ่งจะ มีความคิดที่ว่าจะมาขยาย นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากต้นเชอรี่แคะเลยนะครับ สำหรับเชอรี่แคะนะครับ ก็จะเป็นต้นไม้ที่ขยายพันธุ์ได้ง่ายที่สุดเลยนะครับ ในบรรดา ต้นไม้ที่ผมทำมาทั้งหมดนะครับ เชอรี่แคะเนี่ยจะมีรากตามกิ่งอยู่แล้วนะครับ หากเราเห็นว่าข้อไหนมีรากวิธีง่ายๆเลยก็ เอาขวดหรืออะไรก็ได้นะครับ มาวางไว้แขวนไว้แล้วก็เอาดินใส่ไปแค่นี้ก็ได้ต้นเชอรี่แคะ แล้วนะครับ เป็นการขยายพันธุ์ง่ายๆเลยนะครับ วิธีนี้ก็ชัวร์มาก ดีกว่าการตัดกิ่งไปปัก หรือไม่ก็ โดยการโน้มกิ่ง ฝังดินแบบนี้ก็ สามารถจะได้ต้นเชอรี่แคะได้เลยนะครับ ต้นนี้ผมก็ทำการแขวน ขวดไว้แล้วก็เอาดินใส่ เห็นไหมครับ รากเต็มเลย ก็สามารถจะตัดแยกได้แล้วนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมก็แค่เอา ภาชนะบางอย่างนะครับ แขวนไว้แล้วก็เอาดินใส่ ก็ได้รากงอกออกมา พร้อมที่จะตัดได้เลยนะครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้น ม่วงเจริญใบแคะนะครับ ตอนแรกผมซื้อมาต้น เท่านิ้วก้อยนะครับ ตอนนี้ก็ต้นค่อนข้างใหญ่แล้ว แล้วผมก็แยก ไปได้หลายต้นแล้วทีเดียวนะครับ วิธีการแยกต้น ม่วงเจริญใบแคะเนี่ยครับ ที่ดีที่สุดก็คือวิธีการตอน ตอนเหมือนกับตอนต้นไม้ทั่วไปเลยครับ รากงอกง่ายไม่ยาก แม้แต่กิ่งเล็กๆก็สามารถตอนได้นะครับ เคยใช้วิธีปักชำนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ผลนะครับ ไม่ค่อยติด ไม่ติดเลยดีกว่าตายหมด เพราะว่าเขาชอบ แสงด้วยต้นม่วงเจริญ พอเราปักชำพอไม่มีแสงก็ ทำให้ทิ้งกิ่งรากไม่ขึ้นนะครับ ต้นนี้กิ่งนี้ผมก็ ทำวิธีเดียวกับ คล้ายๆกับ ต้นเชอรี่แคะนะครับ ทำกิ่งให้ตั้งตรงซะก่อน โดยปกติแล้วมันจะเอียงข้าง เราก็หาไม้หรืออะไรค้ำให้ตั้งตรงก่อนนะครับ เนี่ยครับ ผมจะตั้งให้มันตรง พอกิ่งตั้งตรงแล้วเนี่ย ข้อดีก็คือจะได้รากรอบ พอรากรอบก็จะทำให้ โคนใหญ่นะครับ โคนใหญ่โคนสวยเลย เห็นไหมครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับ ม่วงเจริญก็ ควรจะขยายพันธุ์ด้วยการตอนนะครับ ดีที่สุดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นบ๊วยน้ำนะครับ วิธีการทำบ๊วยน้ำนี่ก็ ทำได้ด้วยวิธีการฝังดินคล้ายๆกับ โน้มโน้มกิ่งมาขวางดินคล้ายๆกับ ต้น เชอรี่แคะแต่ว่าก็ เป็น เป็นไปได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ วิธีที่ดีที่สุดก็คือการตอนนะครับ วันนี้จะมีเคล็ดลับ วิธีการตอนยังไงให้ไม่เสียเวลาตอน ทีเดียว ได้หลายๆกิ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนซึ่งรกหน่อยนะครับ ผมจะเอาต้นบ๊วยน้ำของผมนะครับ ที่ผมซื้อมาตอนแรก ต้นเล็กมากเล็กกว่านิ้วก้อยด้วย เอามาลงกระลงในกระแตงตรงนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับ ต้นตอนนี้ก็ประมาณนิ้วชี้ ส่วนโคนยอดเดิมก็ยังเล็กนิดเดียวนะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่แตกมาใหม่ยอดใหญ่ วิธีการของบ๊วยน้ำก็คือวิธีการตอน ที่ผมเอามาไว้ตรงนี้เพราะว่าผมจะได้มาผูกไว้กับต้นปาล์ม จะได้ปล่อยให้เขาสูงเลี้ยงลำต้นไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับวิธีการตอนก็ตอนปกตินะครับ เปรียบเทียบตอนจากอันนี้ผมจะใส่ดินผสมกับขุยมะพร้าวรากจะใหญ่อุดมสมบูรณ์นะครับ แต่อีกอันหนึ่งจะเป็นขุยมะพร้าวอย่างเดียวรากจะเล็ก ก็เป็นการทดลองไปเรื่อยนะครับ ว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับ แล้วก็ถ้าได้ผลยังไงครับผมก็จะมาบอกบอกเพื่อนๆพี่น้องนะครับ และตอนนี้และตอนนี้ก็จะมาบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าจะทำยังไงให้ตอนทีเดียวแล้วได้เป็นสิบสิบกิ่งเลยนะครับ ไม่เสียพื้นที่ไม่เสียเวลามากนะครับ จะเห็นว่าม่วง เอ้ย จะเห็นว่าบ๊วยน้ำเนี่ยครับ เขาจะออกกิ่งมาเป็นแบบนี้เยอะๆนะครับ กิ่งเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถตอนได้ วิธีการก็คือการควั่นแล้วก็ขูดเยื่อเจริญออก เหมือนไม้ทั่วไปนะครับ ผมก็จะทำแบบนี้นะครับ รวบแล้วก็วัดขนาดที่ระดับเท่าๆกันนะครับ แล้วก็ควั่น ควั่นเสร็จ ก็ใช้น้ำยาเร่งรากนะครับ ทา พอทาน้ำยาเร่งรากสักหน่อยแล้วเราก็เอากระทำกระถางแบบนี้นะครับ ใส่ทั้งสิบกว่ากิ่งที่เราทำการฟั่นไว้นะครับ แล้วเราก็เอาขุยมะพร้าวกาบมะพร้าวมาใส่ใน ในกระถางที่จะทำเป็นภาชนะในการขยายพันธุ์นะครับ ตอนนี้เห็นไหมฮะเพื่อนๆ รากงอกออกมาเต็มเลย ทุกกิ่งที่คว้านไว้ตอนนี้น่าจะมีรากหมดแล้ว ก็รออีกสักพักหนึ่ง ก็ตัดไปแล้วก็เอาไป ลงดินนะครับ ถ้าผมลงดินผมก็ลงไปทั้งนี้เลยครับ แล้วรอให้เขาใหญ่แล้วค่อยมาขยายมาแยก กระถางอีกทีนะครับ และนี่ก็เป็นบรรดาต้น เชอร์รี่แคะกับต้นม่วงเจริญนะครับ ที่ผม ทำการ แยกขยาย จากต้นแม่เพียงอย่างละหนึ่งต้น นะครับ ก็สามารถจะขยายได้ขนาดนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ ไม่อยากจะเสียเงินเสียทองไปซื้อต้นไม้วัตถุดิบก็สามารถทำวิธีเดียวกับผมนี้ได้นะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆ ก็ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายก็ขอฝากช่อง chamnan channel ไว้ด้วยนะครับ ก็สัญญาว่าถ้าเกิดมีอะไรแปลกๆใหม่ๆ การทดลองอะไรต่างๆนะครับ ที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็จะเอามาแบ่งปันกันแบบนี้เรื่อยๆไปนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับ สวัสดีครับ